โอเคครับก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม หน้าห้านะครับ ความยาวสามเมตรยี่สิบเซนเหล็กตัว อ่าสามหนกลางครับผม ข้างหน้าเขาได้บ่ครับทางผุนมีทางทางอื่นเขาได้บ่ โอ้ หลังไหนครับ อ๋อหลังนี้เหรอโอ้เขาจะมาต่อตรงนี้ครับ อ๋อนี่เขาเชื่อม เขาเอาเหล็กฉากแปะใส่ตัวเหล็กโผล่แล้วก็ขันน็อตใส่
Wow.
เนี่ยตรงนี้ยังเป็นน้ำ โอ้ เนี่ยคอยเขามาเหรอ ยังมีน้ำอยู่เลย โอ้ ผมก็บ้าจี้เข้ามาตามเขานะ ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะไปส่งเสานะเสาชุดนี้ครับผมไม่ใช่ชุดใหญ่นะชุดเล็กนะครับผมก็เป็นเสาหน้าห้านะครับความยาวอยู่ที่สามเมตรยี่สิบเซนนะครับ ซึ่งลูกค้าจะเอาไป
Okay.
ทำอะไรไม่รู้ <laughs> รู้แต่ว่าสั่งสีต้นนี้น่าจะเป็นต่อข้างบ้านนะต่อบ้านไม่ใช่ไม่ใช่ตัวบ้านหรอกคิดว่านะ เพราะว่าสั่งไว้ตั้งนานแล้วครับผม ก็ตั้งแต่ น่าจะประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผม
Okay.
ก็ใช้เหล็กตัว อ่าสามหุ่นกลางนะสามหุ่นกลางนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมรถขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถแล้วก็ไปส่งลูกค้ากันนะเดี๋ยวมาดูหน้างานครับว่ามันจะเป็นลักษณะไงเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เห็นหน้างานเหมือนกันนะครับ
Okay.
ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาแล้วก็น่าจะยืนอยู่ตรงนี้นะเครนยืนอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มายกเอาฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคครับก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม หน้าห้านะครับ ความยาวสามเมตรยี่สิบเซนเหล็กตัว อ่าสามหนกลางครับผม สามหนกลางเล็กกว่าตัว อาร์ บี แปด นะก็ราคาก็จะประหยัดลงมานะครับ ก็เราก็จะไปส่งกันเลยครับผม ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศข้างทุ่งนานะใจกลางเมืองก็ยังมีทุ่งนานะครับ นี่กลางเมืองเลยนะ เนี่ย เลยขึ้นไปนี่ก็เป็นถนนสี่เลนละ เมืองอยู่ฝั่งนี้นี่เห็นไหมหลัก หลักอันเนี้ยก็ยังอยู่กลางเมืองก็ยังมีนะนี่โคกหนองนานะครับเนี่ยโคกหนองนาเขาทำโคกหนองนาอยู่เดี๋ยวผมรอลูกค้าก่อนครับลูกค้ากำลังเดินทางมานะ ไม่รู้ว่าหลังไหน เข้าไปในซอยนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวรอลูกค้าก่อนแป๊บนึงครับ
Okay.
ต่อไปได้นี่ป่ะครับ
เออ มันแข็งแล้วนี่
แต่ว่ามองมองไอ้มองลงอยู่ข้างในผุดไหมครับ
มันมันบ่ลมหรอกแม่ว่า บ่ลมดอก
<laughs> บ่ลมดอกดิ <laughs> ทางหน้าเขาได้บ่ครับทางผุนมีทางทางอื่นเขาได้บ่
บ่ครับนี่ทางทางเขา
โอ้ หลังใดครับ
นี่หลังเนี่ยบ้านแม่
โอ้หลังนี้เหรอโอ้เขาจะมาต่อตรงนี้ครับ โอ้เอา โค้งไม้ดิ
มันไปทางคดคดแม่มันมัน
โอ้ครับครับ บาไอ้โพเล็กแต่ว่าใส่โค้งใหม่เนาะโอ้รายการรายการ สร้างได้เฮ็ดให้ฮึ
ทางน้ำมุนนี่แหละแถวแถวนี่แหละ
แล้วคือฝีมือใช่ปะ
แต่ว่ามันอยากอ่อนอยู่เด้
จับน็อตขันเซเลยวะ
ฮะ
จับน็อตจับฉากเซเลยสินะ อ๋อนี่เขาเชื่อม เขาเอาเหล็กฉากแปะใส่ตัวเหล็กโผล่แล้วก็ขันน็อตใส่ โอ้อยู่ดีอยู่ได้นี่ แต่ว่าคือว่าแล้วถ้าเป็นเหล็กก็สิได้โดนอยู่
แม่นย่านปวกอนาคตข้างหน้าแต่ว่ามันต้องสิได้รื้ออยู่ดอกไม้มันบางมันรับมันบ่ค่อยรับน้ำ
<laughs> แม่นครับ ตัวนี้มันเอ็นแล้วนี่
เออแม่นแม่น
เอ็นแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวไอ้
เห็นห้อยน้ำ
นั่นก็ไปเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ล่ะมีเงินก็เฮ็ดไปเรื่อย
ครับ เห็นห้อยน้ำเห็นห้อยน้ำมาลงมาเลยนี่ โอ้ครับครับ ต่อข้างหลังบ่ครับ
เออแม่นอยู่ระหว่างนี่ อยู่ระหว่างอันข้างหน้ากล้วยมานี่อันนั้นเอาปลูกไว้ปลูกของปลูกหยัง
อ๋อ ไว้ปลูกเครื่องปลูกของเว้นไว้จังหน่อยนะครับปลูกเครื่องปลูกของ
เออไอ้ไอ้จาก
เห็นห้องนุ่งห้องน้ำใส่
เออกะว่าห้องน้ำสองห้องแล้วก็ห้องครัว
ของพูดของพี่ป่ะของครัวกลาง คือว่า
เบิ่งก่อนเพิ่นว่าเพิ่นสิ เอาห้อง เอาห้องน้ำไว้ติดกันบ่แล้วด้านนั้นห้องห้องครัว
แมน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  แมนครับห้องน้ำต้องอยู่ฝั่งทาง
อืม
กระเจ้า
ก็ถือเพราะว่าระยะของน้ำก็สิ
ครับ
เอากล้วยมาปลูกไว้กล้วยหอมกล้วยนั่น
อ๋อ บ่มีกล้วยด่างคือเขาบ่ครับนี่
บ่
นี่ต้นแดงๆนี่ว่ามันเป็นกล้วยด่างอยู่บ่นี่
บ่อันกล้วยนั่นกล้วยอันยุไอ้พันธุ์อินโดไอ้หน่วยสีม่วงน่ะแหม
นั่นแหละกล้วยอันด่างอินโดอะไรนี่ มัน
แม่นอยู่บ่
มันสิเป็นด่างเด้ถ้ามันเป็นด่างอินโด มันลดอันนั้นได้ราคาดีแท้ได้นี่ เดี๋ยวผมออกมาดูกล้วยด่างก่อน ถ้ามันด่างไหม กล้วยอินโด นะฮะ นี่ แต่ว่ามันหับด่างอยู่แล้วเนาะ มันจะเป็นด่างแดงเนี้ย ถ้ามันจะเป็นด่างมันต้องเป็นด่างแดงๆ เนี่ยรอลุ้น ตัวลูกมัน เสียแล้วมันบด่างเนาะแมงจ้อซื่อๆ
เฮ็ดแบบใดบ่เอารถมาได้บ่มานี่
ว่าจะเอาหน้าเขามาตู้ๆเขามาเบิ่ง
เออเออบ่ระวังนี่แม่นบ่
ครับครับ
เออเอาลองมาดู
มีไม้ห้องบ่ฮะ
ไม่ห้อง ต้องมีไม่ห้องบ่ลูก
ห้องเอาโซ่เอาห้องอันจำทอนฟื้นก็ได้ครับ เขามาเขามานี่แล้วนี่ ลอง มุดมุดเขามาเบิ่งก่อนละ มุดมุดเขามาเบิ่งก่อน เข้ามาล่องนี้ฮะ โอ้ยรถบ่ได้มาเหยียบจักเทื่อเห็นเนาะ โอ้ย่านจมอยู่นี่เด้อ เข้ามานะมันก็เข้ามาลึกนะ กลัวมันจะจมนะเดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้นะครับผม เนี่ย ตรงนี้ยังน้ำยังซึมๆอยู่นะเนี่ย น้ำยังซึมๆอยู่เลย เนี่ยตรงนี้ยังเป็นน้ำ โอ้ เนี่ยคอยเขามาเถอะ ยังมีน้ำอยู่เลย โอ้ ผมก็บ้าจี้เข้ามาตามเขานะ ถ้ามันออกไม่ได้แต่งานเข้าเลยเนี่ย ถ้ามันฟรีอยู่แถวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาลงก่อนนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ดูว่ามันจะออกได้ไหมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ